สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ KanaKiss Channel ค่ะ เย้ วันนี้นะคะมาพบกันกับคะน้าอีกแล้ว แล้ว แล้ว เย้ และในวันนี้นะคะคะน้าก็มีของเล่นค่ะ จะมาชวนเพื่อนๆเล่นนั่นก็คือแทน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 มันคือ นี่เลยค่ะ เป็นชุดตกแต่งสกุชชี่นะคะ นี่เลย อันนี้คะน้าก็แกะดูเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือมันเป็นเซ็ตตกแต่งสกุชชี่ที่มันจะมีอุปกรณ์ให้เราครบเลยค่ะ อันนี้คะน้าซื้อมาจากร้านเซย่าช็อปนะคะ ราคา สามร้อยหกสิบ บาท เดี๋ยวเรามาแกะกันดูเลยดีกว่าค่ะว่าข้างในนี้มีอะไรบ้างทาดา นี่เลยค่ะ เป็นฟองน้ำนะคะ ที่มีหลายรูปแบบเลยค่ะ มันก็จะมีรูปแบบตามนี้เลยค่ะ ในส่วนของซอสราดนะคะ นี่จะเป็นสีส้ม สีชมพูและสีน้ำตาลนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีวิปครีมค่ะ เป็นสีช็อกโกแลตกับสีขาว นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีท็อปปิ้งให้เราเนี่ยได้ตกแต่งสกุชชี่อีกมากมายเลยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เอาละค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาตกแต่งสกุชชี่กันเลย ไปเลย เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำสกุชชี่กันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ คะน้าก็จะเอาเจ้าท็อปปิ้งพวกเนี้ยเทลงไปในภาชนะก่อนค่ะ จะได้ใช้งานง่ายๆนะคะ เทรวมกันไปเลยนะคะ เพราะว่ายังไงเราก็จะต้องใช้ทั้งหมดนี้อยู่แล้วค่ะ นี่คะน้าจะเทลงไปให้หมดเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะสำหรับท็อปปิ้ง แล้วคะน้าก็มีตัวช่วยอีกสองชิ้นค่ะ หนึ่งเป็นที่ปาดสีนะคะ คะน้าเอามาใช้ในการทาสกุชชี่ค่ะ อันนี้คะน้าเอามาจากของเล่นแป้งโดนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ คะน้าก็จะเอามาคีบท็อปปิ้งค่ะ โอเค เริ่มแรกนะคะ เราจะเอารูปดาวก่อนละกัน คะน้าขอเอาดาวเป็นสีส้มละกันนะคะ เราก็จะทาสีส้มลงไป เราก็มาทาสีกันก่อนเลยค่ะ เอาสีทาลงไปนะ แล้วก็ปัดปาดค่ะ นี่ อันนี้สวยอะ่ะ การตกแต่งนี่ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบเลยนะคะ เพื่อนๆชอบสีไหน หรืออยากจะตกแต่งสไตล์ใดเนี่ย ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวคะน้าก็จะทาสีสกุชชี่ให้มันทั่วทั้งอันเลยนะคะ มันค่อนข้างจะเลอะมือหน่อยนะคะ เล่นเสร็จแล้วเราก็ค่อยมาทำความสะอาด นี่ค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันเริ่มกลายเป็นสีส้มอ่อนๆแล้วนะคะ หรือว่าสีเหลืองนั่นเอง สีมันจะคล้ายๆกับพวกขนมปังอบใหม่ๆเลยค่ะ ดูสิคะ สวยมากๆเลย คะน้าคงเล่นไม่หมดหรอกค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันเยอะนะคะ คะน้าก็จะทำเป็นบางส่วนนะ โอเคเสร็จแล้วนะคะ เราก็พักทิ้งไว้ค่ะ พักทิ้งไว้ตรงนี้เลย ต่อมานะคะ คะน้าก็จะทำรูปหัวใจค่ะ คะน้าจะใช้สีชมพูนะ นี่นะคะ รูปหัวใจ เรามาทารูปหัวใจกันค่ะ เฮ้ย สวยอะ นี่นะคะ คะน้าก็จะใส่สีทาทาลงไปก่อน เดี๋ยวคะน้าจะมาปาดให้มันเรียบทีหลังนะคะ ชอบอะ สีชมพูหัวใจสวยมากเลยค่ะ ใช้สีเปลืองจุง นี่นะคะ คะน้าก็ได้สกุชชี่รูปหัวใจเป็นสีชมพูแล้วค่ะ พักไว้ก่อน เสร็จแล้วนะคะ คะน้าก็จะมาทาเจ้าก้อนใหญ่นี้นะคะ ให้มันกลายเป็นสีช็อกโกแลตไปเลยค่ะ นี่ นี่นะคะ คะน้าก็จะทาช็อกโกแลตลงไปเลย แล้วเราก็มาปาดกันนะคะ อุ้ย เหมือนทาแยมขนมปังเลยค่ะ ที่มันยังขาวๆอยู่เราก็ใส่สีลงไปแล้วก็ปาดนะคะ ข้างๆด้วย วันนี้นี่ดูท่าจะเละค่ะเพื่อนๆ อือหือ โอ้ยยศ คะน้าชอบค่ะ สีสวยเหมือนช็อกโกแลตจริงๆเลยนะเนี่ย ฟองน้ำเขาเนียนละเอียดมากเลยค่ะเพื่อนๆ เขาบอกว่าเป็นสกุชชี่ของแท้นะคะ ตอนคะน้าซื้อเขาเขียนไว้ว่าเป็นของแท้ด้วยค่ะ เละไปหมดแล้วอ่ะ คะน้ายังไม่ได้ทาข้างล่างเลยค่ะเพื่อนๆ โหยไม่เละวันนี้แล้วจะเละวันไหนเนี่ย คะน้า นี่นะคะ ปาดไปเลย นี่ สนุกมากๆเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นสกุชชี่สีช็อกโกแลตนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมกับมือเปื้อนๆ คะน้าเอาฝานี้มาวางสกุชชี่ดีกว่า นี่ค่ะเพื่อนๆ เราก็ได้สกุชชี่สามชิ้นแล้วนะคะ ที่เราทำไว้ และนี่ก็คือเจ้าฟองน้ำสกุชชี่ที่เหลือนะคะ คะน้าก็จะเก็บไว้ใช้ในครั้งต่อไปค่ะ วันนี้เราก็จะมาตกแต่งสกุชชี่กันสามชิ้นค่ะ จะมาแกะเจ้าวิปครีมนะคะ หมุนเข้าไปในนี้เลยค่ะ โอเค สีขาวก็เช่นกันนะคะเพื่อนๆ แกะหัวออกมา แล้วก็หมุนหัวเข้าไปเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวคะน้าจะมาเริ่มจากชิ้นดาวก่อนค่ะ เราก็จะบีบวิปครีม นี่ค่ะ <laughs> ตลกอ่ะ เสร็จแล้วคะน้าก็จะมาใส่ท็อปปิ้งก่อนที่มันจะแห้งนะคะ นี่ค่ะสกุชชี่ที่คะน้าตกแต่งแต่ก็ยังตกแต่งไม่เสร็จนะคะ ใส่โบลงไปด้วยดีกว่า นี่ เดี๋ยวคะน้าจะทาสีช็อกโกแลตลงไปตรงกลางด้วยนะคะ แล้วนี่ก็คือสกุชชี่เค้กรูปดาวของคะน้าเองค่ะ นี่นะคะ อาจจะไม่ได้สวยอะไรมากมายนะ แต่คะน้าก็ตั้งใจทำค่ะ นี่เห็นหรือเปล่า มีโบด้วยนะ ต่อมานะคะ คะน้าก็จะตกแต่งรูปหัวใจค่ะ บีบวิปครีม สวยไหมคะเพื่อนๆ นี่ค่ะเป็นเค้กรูปหัวใจของคะน้าเอง สวยมากๆเลย โรยท็อปปิ้งด้วยค่ะ ตกแต่งมุกลงไป นี่ค่ะเพื่อนๆ เป็นเค้กรูปหัวใจตกแต่งเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ สวยไหมล่ะ ให้ตรงกลางให้เป็นสีเหลืองส้มดีกว่าค่ะ ให้เป็นเหมือนไส้มันค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เออคะน้าก็ทาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ไม่เป็นไรเนอะ นี่ นี่ค่ะมาถึงพระเอกของเรานะคะ แผ่นใหญ่ๆนี่เลย คะน้าจะมาบีบวิปครีมใส่ลงไปนะคะ นี่ยังไม่ได้ใช้วิปครีมช็อกโกแลตเลยนะคะเนี่ย <laughs> บีบวิปครีมไม่เท่ากันเลยค่ะเพื่อนๆ ต่อมาเป็นวิปครีมช็อกโกแลตนะคะ บีบเหมือนกัน โอ้ยช็อกโกแลตบีบยากอะ แข็ง นี่ค่ะ โอ้โห เละ คะน้าก็จะบีบรูปหัวใจลงไปด้วย นี่ค่ะ สกุชชี่เค้กช็อกโกแลตนะคะ ใส่ท็อปปิ้งโรยลงไปเลยค่ะ ตกแต่งให้สวยงามค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเค้กช็อกโกแลตของคะน้าเอง โอ้ยกว่าจะได้แต่ละชิ้น นี่ค่ะเพื่อนๆ เป็นผลงานการตกแต่งสกุชชี่ของคะน้าเองนะคะ เย้ มีทั้งหมดสามชิ้นค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลย ก็คือตอนนี้มันยังไม่แห้งนะคะ คะน้าต้องรอให้มันแห้งก่อนนะ ถึงจะเล่นได้ เอาละค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่คะน้าเนี่ยนะคะ ปล่อยให้เจ้าสกุชชี่เนี่ยแห้งค่ะ มันก็จะกลายเป็นแบบนี้เลยค่ะ เย้ สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ เล่นสนุกมากๆเลยค่ะ สโลว์ด้วยนะ เอาละค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ ลองไปหาซื้อมาเล่นดูนะคะ สนุกมากๆเลยค่ะ วันนี้คะน้าคงต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ติดตาม คะน้าจะลงคลิปทุกวันเลยค่ะ ติดตามชมกันด้วยนะ แล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ลาแล้วค่ะ บ๊ายบาย